สวัสดีครับก็มาพบกับอาหยีอีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้ผมมี ข่าวเกี่ยวกับนีโอแฮร์มาเล่าให้ฟังนะครับผม ตำรวจได้ไปทลายโกดังผลิตหรือเก็บสินค้าปลอมนะครับผมซึ่งมีสินค้าปลอมมากมายนะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนีโอแฮร์ปลอมด้วยนะครับผม ซึ่ง พ่อค้าชาวจีนนะครับผมนายทุนจากชาวจีนนั้นได้ สั่งปลอมผลิตสินค้าหลากหลายนะครับผมซึ่งในนั้นก็มีนีโอแฮร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ เอามา เช่าโกดังในไทยนะครับแล้วก็มาเก็บเป็นที่พักสินค้าเวลาคนสั่งซื้อตามแพลตฟอร์มที่เรารู้จักกันนะครับผม แพลตฟอร์มดังๆนะครับผมที่เรารู้จักกันนะครับเขาก็จะส่งสินค้าปลอมพวกนี้ไปให้นะครับซึ่งเขาขายในราคาที่ถูกมากเลยนะครับผมซึ่งเป็นราคาที่แบบใครเห็นก็ต้องร้องว้าวนะครับว่าทำไมสินค้ามันถูกจังเลยจะไม่ถูกได้ไงนะครับผมก็มันเป็นสินค้าปลอมนี่ครับผมนะครับ แล้วตำรวจเขาก็ไปทลายนะครับก็ไปทลายก็ สินค้านั้นก็มีมูลค่า30 ล้าน บาทเลยนะครับผมสินค้าปลอมนะครับผมซึ่งในวันนี้ผมมีคลิปนะครับซึ่งนายแพทย์ไพบูลย์ มะละพฤกษ์วันผู้ก่อตั้งบริษัทกินเวล ก็ได้ร่วมเข้าไปทลายโกดังเก็บสินค้าปลอมนีโอแฮร์ด้วยนะครับผมนะครับ บางคนอาจสงสัยนะครับว่านีโอแฮร์ปลอมกับนีโอแฮร์แท้นั้นดูยังไงนะครับผม ผมจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่า เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวหน้านะครับผมนะครับใครจะทำสินค้า ปลอมมันก็เลยทำง่ายนะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีนั้น มันเข้าถึงกันได้หมดแล้วนะครับขอให้มีเงินนะครับผมขอให้มีทุนนะครับเราก็สามารถซื้อเครื่องจักรมาทำเทียมกันได้แล้วนะครับผมนะครับ และคราวนี้ ก็เลยมีสินค้าปลอมนั้นมาระบาดอยู่ในตลาดนะครับผม นะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังในการเลือกซื้อเลือกหาสินค้านีโอแฮร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะมั่นใจได้ไงว่าเราได้สินค้าปลอมหรือสินค้าแท้นะครับหนึ่งตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยนะครับผมถ้าขายต่ำกว่าราคาสมาชิกนี่คือปลอมไว้ก่อนเลยนะครับเหตุผลเพราะว่า เขาแต่พวกผมเนี่ยพวกผมได้รับมาก็รับมาในราคาสมาชิกนะครับผมถ้าต่ำกว่าสมาชิกต้องคิดกันว่าเขาขายได้ไงนะครับผมนะครับ เขาก็อาจจะปลอมแปลงมาเขาก็เลย ไม่มีค่าลิขสิทธิ์หรือไม่มีค่าจดแจ้งอะไรนะครับเขาก็ทำกันได้ง่ายนะครับผมนะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะซื้อกับใครเนี่ยหนึ่งเราต้องมั่นใจก่อนว่าคนที่เรา ซื้อสินค้ากับเขาเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของบริษัทกินเวลหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวแทนนั้นก็จะมีรหัสสมาชิกของบริษัทกินเวลนะครับผมนะครับ แล้วสินค้านั้นก็ต้องมีที่ไปที่มาด้วยนะครับผมว่ารับมาจากศูนย์ไหนนะครับผม ใครเป็นเจ้าของศูนย์นะครับ เราต้องลงลึกรายละเอียดนะครับผม เพราะว่าบางครั้งเราไปซื้อใน แพลตฟอร์มออนไลน์ ต่างๆนะครับผมเขาก็ไม่มีตัวตนนะครับเขาไม่มีตัวตนนะครับเราสั่งปั๊บเขาก็ส่งของให้ ซึ่งเราสืบทราบไม่ได้เลยนะครับ ว่าเขาเอาของมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีของปลอมระบาดด้วยนะครับผมนะครับ ก็ให้ระวังนะครับ ไหนๆก็จะเสียเงินซื้อแล้ว เราก็ต้องมั่นใจในสินค้าใช่ไหมครับ ว่าสินค้าที่เราใช้นั้นเป็นของแท้ถูกต้องใช่ไหมครับ อย่างอาหยีนี่ก็ขายนีโอแฮร์มาก็ 5 ปีแล้วนะครับผมนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวแทนมา 5 ปีแล้วอย่างผมเนี่ยผมก็รับมาจากศูนย์ขอนแก่นนะครับผมศูนย์ขอนแก่น ก็ส่งให้สมาชิกและลูกค้าทุกๆท่าน จึงมั่นใจได้ว่าอาหยีนั้น สินค้าแท้แน่นอนนะครับ แท้ 100% แน่นอนนะครับ มีที่ไปที่มานะครับ จะดูบิลสั่งซื้อก็ได้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมมีคลิปนะครับ มีคลิปที่ตำรวจเขาไปทลายแก๊งโกดังเก็บสินค้าปลอมนีโอแฮร์ปลอมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็จะมี คลิปคุณหมอนายแพทย์ไพบูลย์มะละพฤกษ์วันด้วยนะครับ ที่แกเข้าไปร่วมแถลงข่าวกับตำรวจและนักข่าวนะครับผม เดี๋ยวยังไงมาพบกับอาหยีโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับว่า นีโอแฮร์นั้นมันมีสินค้าปลอมจริงๆนะครับผม โอเคนะครับ พบกับอาหยีโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ที่บอกว่าเนี่ยตัวนี้ตัวของเครื่องออกซิเจนนะครับ แล้วก็มีชุดตรวจโควิดนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยโทษนะครับที่สูงสุดก็คือขายยาปลอมสูงสุดถึง 20 ปีครับ ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยเราแจ้งข้อหาจับกุมไปเมื่อวานแล้วนะครับ โดยเฉพาะที่เราเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่น่าตกใจก็คือ ยังมีสินค้าไทยนะครับ ที่ถูกปลอมมาจากเมืองจีนแล้วมาขายผ่านแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนีโอแฮร์นะครับคอตเพนนะครับ รวมถึง แผ่นแปะนะครับ ตาเสือนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเอาให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะครับ กระบวนการตรงนี้เนี่ยก็คืออะไร ตรงที่เราจับเนี่ยถือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวกลางใหญ่ของคนจีน เรามาขยายผลที่นี่เนี่ย เราจะเห็นว่าเขาจะมีลูกค้าเขาที่เป็นคนจีนอีก 11 คนอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แล้วเขาจะส่งสินค้า จากประเทศจีนนะครับ ทั้งเป็นยาปลอม เครื่องสำอางนะครับ เครื่องมือแพทย์ ส่งมาให้กับผู้ต้องหาที่เราจับนะครับ โดยที่ของเนี่ยจะอยู่ที่โกดังนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าสั่งซื้อของ
ก็ไม่เหมือนแล้วนะฮะ
อ่า อธิบายเลยค่ะไม่เหมือนยังไงคะ
นะ ขวดก็ใช้ขนาดต่างกัน นะฮะแล้วก็น้ำยานี่ไม่ใช่แน่นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นน้ำใส่สี
ขอให้คุณหมอแนะนำอีกทีหนึ่งค่ะว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมค่ะ
ของจริงต้องขวดลักษณะนี้นะครับแล้วก็
ค่ะก็คือซ้ายมือนะคะ
ซ้ายมือนะคะของจริงขวดจะสูงกว่าของปลอมเอาง่ายๆค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ขนาดกล่องก็ผิดกันนะครับขนาดกล่อง
ค่ะ
ค่ะ
นี้แบน
ค่ะ
นะครับคือตั้งจงใจทำปลอมเลยนะฮะอีกด้านหนึ่งไม่มี
ค่ะ
อ๋อค่ะ
โลโก้เลยอันนี้ปลอมครับ
ค่ะ ของปลอมของจริงเป็นยังไงนะคะกล่อง
ของจริงนะฮะกล่องต้องหนากว่า
หนา
แล้วก็ด้านหลังนะคะ
นะครับ มีการห่อกระดาษแก้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มีทั้งสองด้าน
ของกระดาษแก้ว
โอเค
นะครับ เพราะนั้นใช้แล้วเป็นอันตรายครับ ใช้แล้วเป็นอันตรายกับผู้ใช้นะครับ
ค่ะถ้าจะเปิดผลิตภัณฑ์ของปลอมดูคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไร
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยว
โอ้คงบอกยากทางอย.คงเป็นมีการวิเคราะห์นะครับ
ดูนะคะว่ามีตัว product ตัวไหนบ้างนะคะ
ค่ะเนื้อผลิตภัณฑ์เหมือนกับของจริงไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะคงต้องทางอย.เขาวิเคราะห์นะครับ
ในเลือดนะคะ ที่
ครับ
แค่แพ็กเกจจิ้งข้างนอกเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเป็น
สูง จาก
ผิดแล้วฮะ
ของปลอม
ผู้ซื้อไปเนี่ยก็ไม่ตรงปกนะครับข้อดีคือทางศาลแพ่งเนี่ยถ้าซื้อของไม่ตรงปกเนี่ย
ค่ะ
มีผลตั้งแต่สิ้นเดือนมกรานี้เนี่ยสามารถฟ้องออนไลน์ได้กับแพลตฟอร์มที่ขายนะครับเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มชื่อดังเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่สนใจอะไรนะฮะคุณจะเปิด60 shop 80 shop ในนั้นเนี่ย จิ้มเมื่อไหร่ก็เจอของปลอม อันนี้เป็นปัญหานะครับแต่ต่อไปนี้ถ้าซื้อแล้ว นะฮะไม่ตรงปกได้ของปลอมฟ้องทางออนไลน์ทางศาลแพ่งนะครับทางศาลก็จะสืบสวนทางออนไลน์แล้วก็ดำเนินคดีทางออนไลน์
ทางผู้บริหารได้เอาสินค้าของตนเองของ
ครับ
นีโอแฮร์ เนี่ยไปขายทางออนไลน์บ้างไหมคะ
อ๋อไม่ครับก็มีลูกค้าเราไปขายซึ่งเราปล่อยให้เขาขายกันนะครับแต่พวกนี้ก็ใช้ช่องว่างนะครับโดยเปิดช็อปเยอะๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเจ้าเดียวกันเนี่ยเปิดช็อปเยอะๆเลยเพื่อให้คุณลูกค้าที่ซื้อเนี่ยจิ้มเมื่อไหร่ก็จะเจอของเขานะครับเป็นการทำลายเศรษฐกิจและทำลายสุขภาพของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เขา
คือแบรนด์ นีโอแฮร์ นี่คือจะไม่มีของขายออนไลน์ของตัวเองแต่ว่ามีทางคนกลางรับไปขาย
ครับลูกค้าเขา
ค่ะ
ค่ะ
ราคาพอจะรู้ไหมคะว่าของจริงเราตั้งราคาเท่าไหร่แล้วเขาไปขายของปลอมในออนไลน์ประมาณเท่าไหร่อะ
อ๋อของจริงเนี่ยเราขายราคาสมาชิก495 บาทนะครับแต่ของปลอมขาย200
ค่ะ
กว่าบาท
อื
ซึ่งเป็นไปไม่ได้
มคนละครึ่ง
ครับเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วเขาวางช็อปไว้เต็มเลย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแท็กติกทุกยี่ห้อฮะเขาวางช็อปไว้เต็มหมด
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะจิ้มตรงไหนเนี่ยก็จะเจอของปลอม
ค่ะ
นะฮะเพราะแพลตฟอร์มออนไลน์ขายสินค้าเนี่ยเขาก็ไม่สนใจเขาก็ได้ ประโยชน์นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้ถ้าได้ของไม่ตรงปกหรือคิดว่าเป็นของปลอมสามารถฟ้องแพ่งทางออนไลน์ได้ครับ
ค่ะ